เอาล่ะแล้วก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับช่องชิน ใจ ผมก็แบบไปเกียร์ ตรงนี้ให้มันเป็นทางเดินที่สวยชิบหาย สวยชิบหายอะไรเงี้ย เป้าหมายในคราวนี้ก็มา ลงดันไม่ใช่ลงดันดิ ลงเหมือง แต่ว่าก่อนจะลงเหมือง ต้องมี ทอชก่อนนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลางั้นเดี๋ยวข้ามไปเลยแล้วกัน โอเคนะครับ คือตอนนี้เรากำลังจะหลับแล้วนะครับ ก็รออีกสักแป๊บหนึ่ง คนตีนกูใช่ไหม สักทีนึงที่จะมีไฟสักดวง pickaxe ใกล้จะหมดแล้วทำไงดีอ๋อ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ให้ตายเหอะ เยี่ยมไปเลย ติดไฟโง่ๆสักสองอันไว้ แล้วก็เก็บสิ่งที่ไม่ใช้เอาไว้ เออ เนาะ นั่งจะขุดแบบนั้นสักพักหนึ่ง คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ผมก็คิดว่าเริ่มจะเมื่อยแล้วผมก็เลย ปักท็อตมันก็ปักท็อตโดยอัตโนมัติครับผม ถ้าพอผมขึ้นไปอีกทีก็ มืดซะแล้ว โอเคลงเหมือง ไม่มีเตียง ก็ลงเหมือง เยี่ยมขุดหาแร่ไม่ได้แร่แต่ได้หิน นี่ผมขุดแค่เป็น เหลี่ยมก้างปลากันเนี่ย ได้ยินเสียงนี้แล้ว แล้วตรงนี้มันอีกโอ้โห
ช่วยฉันดูหนังสิ
แคชท็อตหน่อยก็ไม่เป็นไร แต่ว่าท็อตก็มีเยอะแล้วนะ เฮ้ย โอ้ว่าแล้ว เฮ้ย มาเป็นรหัสแบบนี้ก็ได้ อะไรจะออก โอ้แสงสว่างเต็มหน้าจอ เพราะฉะนั้น โอเคกลับมาแล้วเมื่อกี้ติดขัดอะไรอยู่ไหม เมื่อกี้ติดขัดอะไรไม่รู้ เป็นสิ่งที่ผมเกลียดที่สุดเลยเมื่อกี้ ลงเหมืองยาวๆฮะอุ้ย ต้องไปเกลี่ยหน้านี่ดีกว่า เดี๋ยวค่อยก็ได้ และผมก็ว่าน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปักท็อต แล้วก็ต่อ แล้วก็ต่อแบบนั้นจนเวลายาวๆเลยแหละ ทำแบบนี้ผมคิดว่าไม่ได้แล้วผมก็เดินไปต่อ คิดว่าข้างๆน่าจะมี ขุดไปข้างล่างถ้ามีไหม ผมดูให้ดูเป็นยังไง คิดว่าข้างบนน่าจะเช้าแล้วมั้ง โอ้ย มืดเลยคราวนี้
อ่ะไปบ้าน
เอ๊ะ
พี่ฟิล์มทำอะไรบ้างพี่ฟิล์มคนเดียว
บ้านพี่มันเจ๋งใช่ไหมล่ะ
บ้านต้นไม้ใช่ไหม
อืมพอแล้ว
เช้าแล้ว แค่นี้นะ บ๊ายบาย